น้ำตาลกินน้ำแข็งเยอะๆนะลูก เออ น้ำตาลเด็กดีลูก เออ น้ำตาลน่ารัก น้ำตาลเป็นเด็กดีกินน้ำแข็งเยอะๆลูก ตัวน้อยมากินน้ำแข็งมาลูกมา ตัวน้อยมาหาแม่มา ตัวน้อยมา พี่วัวโดนตีแล้ว พี่วัวห้ามรังแกน้องนะ แม่ตีก้นไปทีหนึ่งนะนิสัยไปกัดน้องได้ไง ขาหายเจ็บยัง กินเลยลูก แม่แดงกินเลยลูก ดาวกินดาวกิน กินซะลูกกินซะ กินเลยค่ะอุ้ยดูกระดิกหางกินเลยกินเลยเดี๋ยวแม่ขนมให้ลูก ตัวน้อยกินเลยลูก เออ เก่งมาก ไม่มีใครทำอะไรลูก แม่ยืนเฝ้าให้ลูก นะ กินด้วยกันรักกัน เอาใจแม่นี่นะ น้ำตาลกับสามสีกินเอาใจแม่นี่นะ ฮะ กินด้วยกันอย่างเงี้ยนะลูก ฮะ อาจุย อาจุย <laughs> ตาลอร่อยไหม แม่แดงกินน้ำแข็งลูก อ่ะกินกินกินลูก วางนี้นะเอา ให้จ่อยกินให้จ่อยกินอ่ะ อันนี้แม่วางตรงนี้อ่ะจ่อยมากินนะ อ่ะมากินมากินตรงนี้นะแม่ไปแล้วอ่ะแม่ให้ดาว อิ่มยังอิ่มแล้วก็กินขนม สามสี่กินขนมไหม กินขนมไหมวันนี้ไม่มีขนมนิ่มนะแม่ไม่ได้แวะไปซื้อเพราะว่าร้านปิด เมื่อกี้ผ่านไปแล้วล่ะ แต่ร้านปิด นี่ไม่มีอย่างนิ่มนะเพราะว่าร้านปิดเมื่อกี้แม่ไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ซื้อมาให้เอาป่ะเอาอย่างกรอบกินไปก่อนเอาไหมเออลูกระวังเลอะทรายนะคะ อันนี้แม่ให้แม่แดง อันเนี่ยเล่นตัวจะแย่งคนอื่นเขาว่าเรานี่ใส่เสียสามขาเลยลูกหมาเออยุยยุยกินหนมลูกเออยุย ดูดูดูวิ่งวิ่งละวิ่งละวิ่งสามขาละแม่ให้พี่วัว เออ แม่ให้ดาวอีกอันนึง ดูกระดิกหาง ดูทำหน้าจะเครียดเลยนักหนาเนี่ยอย่าคิดมากดิเราอ่ะทำหน้าเครียดได้ตลอดเวลาเนี่ยฮะ <laughs> จุยมีคนอ้อนแม่อะจุย เดี๋ยวดูนะดูนะมีคนอ้อนแม่อะจุย อะจุย อะจุย แน่พออ้อนแม่ลงไปนอนหงายท้องเลยพอกันเลยกับพ่อหนูเนี่ย <laughs> ไอหมอนี่ไอหมอนี่ <laughs> ขนมใครเนี่ย นี่ขนมใครคะขนมใครคะ <laughs> เดี๋ยวก็เลอะทรายหรอก <laughs> กินเยอะๆลูกจะได้อ้วนๆหนูว่าวิ่งเยอะ เออ กินเยอะๆลูก เวลาแม่กลับก็วิ่งตามรถแม่เนี่ย โอ้วิ่งเป็นม้าเลย <laughs> แม่แดงจะไปให้ลูกแม่รู้เอาไปให้ตัวน้อยไปลูกไป อ้าว เนี่ย อ่ะเนี่ยแม่แดงอ่ะ เอาไปให้ตัวน้อยไป ของหนูอันหนึ่งของตัวน้อยอันหนึ่ง หางเออของหนูอันหนึ่งแล้วก็ของตัวน้อยอันหนึ่งเดี๋ยวหนูต้องเอาไปฝากลูกอันหนึ่งแม่รู้ใช่ไหมคะ <laughs> แม่ให้ขนมจ่อยเอาปะคะอ่ะแม่โยนแม่โยนเอ้ย เอ้ยจ่อยชอบกินขนม เอาเลยลูกเอาเลยเอาเลย เอาเลยลูก แดงน้อยมาหาแม่มา อ่ะแม่ให้ ให้แดงน้อยกินลูกอ่ะกินเลยลูกบุญรักษาพระคุ้มครองนะลูกนะแม่รักหนูนะ กินซะเดี๋ยวแม่มาเก็บลูก ต่างกินกี้กินเดี๋ยวแม่มาเก็บนะน่ารักมากเดี๋ยวแม่เอาขนมมาให้นะคะโอเคค่ะ กินไปก่อนนะให้สามสี พี่วัวแม่ให้อ่ะ กินเล่นลูก แม่แกะถุงใหม่ละดาวอ่ะออนใหม่ไป นัวนัวหนูแม่ให้ขนมลูกยุ้ยยุ้ย หิวป่ะลูกหิวป่ะเดี๋ยวแม่เอาอาหารให้แป๊บนึงแป๊บนึงมาแล้วเหรอคะกินเลยลูกแม่ให้ลูกเอาเลยเอาเลยกินเลยลูกกินเลยลูกหนูมาได้ไงเนี่ยโอ้รู้ได้ไงแม่มากินเยอะๆลูกนวลกินเยอะๆค่ะดูกระดิกหางดูกระดิกหาง ลูกหมานี่ลูกหมานี่ <laughs> นวลกินเยอะๆลูกอ้วนเป็นหมูแล้วเนี่ยฮะ อ้วนเป็นหมูแล้วกินเยอะๆหมอมามีขนมให้ด้วยลูกให้สามสี พี่วัวไหมของพี่วัวโดนขโมยไปแล้ว ของพี่วัวโดนขโมยไปแล้วแม่แดงขโมยไปแล้วเอาป่ะเดี๋ยวแม่หยิบให้พี่วัว เอาป่ะ พี่วัวเอาป่ะ ของพี่วัวหายไปแล้วลูก หายไปแล้วของพี่วัวหายไปแล้วนี่แม่ให้อันใหม่ เอาป่ะ อ่ะแม่ให้เอาป่ะ เอาป่ะ เอาป่ะจุ๋ยจุ๋ยเลียมือแม่ลูก น้ำตาลหยิบให้แม่แดงหน่อยน่ะแม่แดงเขามุด น้ำตาลเอาคาบให้แม่แดงหน่อยค่ะ เร็ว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 หยิบให้แม่แดงหน่อยลูก <laughs> น้ำตาลหยิบให้แม่แดงหน่อยแม่แดงหยิบไม่ถึงเนี่ยแม่แดงอ้วนน่ะมุดรั้วไม่ถึงน้ำตาลหยิบให้แม่แดงหน่อยลูกแล้ว น้ำตาลหยิบให้แม่แดงหน่อยค่ะ แล้วเนี่ยเขาเรียกแล้วเนี่ยเอาน้ำตาลหยิบให้แม่แดงหน่อย น้ำตาลหยิบขนมให้แม่แดงหน่อยลูก หยิบขนมให้แม่แดงหน่อยลูก เก่งมากเก่งมากเอาให้แม่แดงลูกเอาให้แม่แดงเอาให้แม่แดงลูกหยิบขนมให้แม่แดงหน่อยลูก หยิบเลยลูกหยิบเลยเก่งมากเอามาให้แม่แดงลูก อ่ะมาเอาให้แม่แดงมา เอากินเองเลย <laughs> อ่ะแม่แดงอ่ะแม่ให้แม่แดง แม่แดงอ่ะนวลเอาป่ะ นวลเอาป่ะ นวลเอาขนมไหมคะ แม่แดงอ่ะแม่แดงอ่ะแม่ให้ เล่นตัวเราอ่ะเล่นตัว อ่ะแม่ให้อ่ะ แม่โยนตรงนี้นะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ตัวน้อยมาเอาขนมไปกินปะ นี่นะ ตัวน้อยเอาขนมไปกินลูกแม่ให้เอาเลยเอาเลยลูกระวังรถนะลูกนะ แม่เอาขนมให้ เอาป่ะ เอาเลยลูก เอาเลยเอาเลย เอาเลยลูก แม่ให้เก่งมากกินเลยลูก กินอาหารเม็ดด้วยนะ เออ เออเก่งลูกเก่งกินน้ำแข็งดูดิจมูกเลอะเลยลูก กินน้ำแข็งจมูกเลอะเลยดูดู ชื่นใจชื่นใจดูกินน้ำแข็งจะหมดชามอยู่แล้วแม่ไม่ได้ถ่าย แม่มัวแต่โดนมดคันไฟกัดอยู่โอ้โห ปีสองอร่อยไหมลูกน้ำแข็งอร่อยไหมชื่นใจชื่นใจเลยชื่นใจไหมลูกเดี๋ยวจมูกเลอะ เดี๋ยวกินข้าวท้องนี่ในนี้มีตับ มีไส้ไก่มีหัวใจแม่ซ่อนเอาไว้นะเนี่ย มีของกินอยู่นะเนี่ยแล้วก็มีโครงบดละเอียดนะ โครงไก่บดละเอียด อันเนี้ยแม่มีสองถาด เหมือนกันลูก กินซะลูก กินซะ มีหัวใจด้วยแล้วก็มีไส้ไก่ด้วยแม่ซ่อนเอาไว้น่ะคนอ่ะกินเข้าไป กินซะลูกกินซะ แล้วก็มีโครงไก่บดละเอียดเนี่ย กินแล้วจะได้แข็งแรง ลูกแม่ปูที่นอนให้ละวันนี้แม่มีผ้าปูที่นอนให้หนูใหม่แม่เอาชุดนอนของแม่ แกะกระดุมออกแล้วก็มีไก่ตัวใหม่ด้วยแล้วก็มีขวดน้ำให้หนูกัดเล่นด้วยเนี่ยแม่เอาชุดนอนแม่มาปูให้หนูนอนดีไหม แม่จัดที่นอนให้นะลูก ดู B2 B2 โอ้โหกระดิกหางเลยอะ B2 ดีใจอะได้ตุ๊กตาใหม่อะดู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 กระดิกหาง พรุ่งนี้เหอะของใหม่เหอะของใหม่ลูกอ่ะแม่ให้ลูก อ่ะ B2 ไปก่อนเลย อ่ะตัวเล็กคะคนท้องคะ อ่ะไปนอนที่นอนใหม่เลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉลองที่นอนใหม่มีไก่ด้วยนะไก่บีบเนี่ยอันนี้แม่มีไก่บีบมาให้ตัวใหม่นะเนี่ยอันนี้ เนี่ย แม่มีไก่บีบมาให้ตัวใหม่มีขวดให้กัดเล่นด้วย ฉลองที่นอนใหม่ชุดนอนแม่ลูก ได้กลิ่นแม่ใช่ไหม นอนแล้วลูก นี่ค่ะของคนท้องอยู่นี่ไปแย่งลูกสิอันนี้เอาของลูกอ่ะ กินซะลูกกินซะ มีความสุขนะดูจุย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  เอาไปเลยอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวแม่ไปดูพี่เปอร์ก่อนเอาไป อันที่สาม อันที่สาม ตัวเล็กคะ อันที่สามกินไปเดี๋ยวแม่ออกไปหาพี่เปอร์แป๊บนึง B2เอาไปก่อนเลย อ่ะตัวเล็กคนท้องคะ อันนี้ให้คนท้องค่ะ ท้องวันนี้แม่มีนมอัดเม็ดให้ด้วยเอาป่ะ โอเค มา กินไหม ให้คนท้อง หย่อยไหม หย่อยหย่อยโอ้ย น้องบอกอร่อยจังเลยดูกระดิกหาง เออ3 เม็ด4 เม็ด ตัวเล็ก1 2 3 4อ่ะคนท้อง เดี๋ยวรอ B2 ก่อน B2 ยังไม่ได้กินเลย จะหมดแล้วเนี่ย อ่ะ ตัวเล็กอ่ะ อ่ะคนท้องค่ะ โอ้ยจะกินนมอัดเม็ดเป็นไงล่ะ <laughs> น่าจะกินนมอัดเม็ด น่ะ อ่ะ B2 อ่ะ 1 2 3อ่ะ 4อ่ะคนท้องคะ พอแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว ไป ยืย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  อ้อนแม่ดูสิดูคนท้องอ้อนแม่สิเมื่อวานเช็ดตัวสะอาดแล้วเนี่ยดูสิแม่เช็ดตัวเช็ดนมให้ดูสิสะอาดเอี่ยมเลยดูหูสิหูสะอาดเลยดูสิทุกตัวเลยดูสิอันนี้คือทำสัญลักษณ์ทำหมันแล้วนะคะ ลูกหมาของแม่ ลูกหมาของแม่ยืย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  ยืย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  จับนมหน่อยดิจับนมหน่อยจิ เอามาจับนมหน่อยจิ จุยจุย จุยจุยจุยคนท้องลูก อยากเจอไข่ต้มอ่ะให้แม่พรพาไข่ต้มมาหาไหม ลูกหนูอ่ะเจ้าสามสีอ่ะ ลูกหนูมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นสามสีอ่ะเอาป่ะอยากเจอไข่ต้มป่ะ อยากเจอไข่ต้มป่ะ อยากเจอไข่ต้มไหมให้แม่พรพาไข่ต้มมาไหม มาไหม แม่จะกลับแล้วนะคะ อันนี้ให้คนท้อง อ่ะตัวเล็กอ่ะ B2 อ่ะตัวเล็กคะตัวเล็กคะอุ้ยโทษค่ะ อ่ะแม่จะกลับแล้วค่ะคุณคนท้องฝันดีนะคะดุยดุยอะจุยอะจุย <laughs> อัปเปอร์เตรียมตัว